2 3จำ pattern ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
เช็คการบ้านกันหน่อย เห็นเวลาหยุดทีไรดึงตึงทุกทีดึงซ้าย โอเคสั่งคอยเลย
คอย
ลงมือ75เอาเลยขยับเลย
Pony
คอย
คอย
นับ3 1 2 3กลับแล้วชมเสียงสูง
Pony เก่งมาก
นะแล้วค่อยกลับแล้วก็ชม
Pony
Response มา
เก่งมาก
ไปเลยถอยหลัง1 2 3เรียกชื่อนั่งยองๆเรียกคนนี้ไป
Pony เก่งมาก
แล้วชมมันหน่อยถ้ามันถึงกรงครับแต่ได้ใช้ไหมหมายถึงว่าตอนใช้เฉพาะตอนนอนหรือว่ากลางวันก็มีเข้าบ้างหรือว่ากลาง
มีค่ะมีกุ
เวลาไปทำงานอยู่ในกรง
วันก็คือ มาทดสอบอีกนิดนึงจับ1 2 3จับแล้วชม
Pony เก่งมาก
คอยด้านหลังครับคอย1
คอย
2 3กลับแล้วชม
Pony เก่งมาก
ด้านหน้าครับคอย
คอย
1 2 3กลับแล้วชม
Pony เก่งมาก
คอยเดินวนครับ
คอย
แต่พอกดปุ๊บ response ดีกว่านะตอบสนองมองหน้ายกมันดีกว่าเก่งมาก
Pony เก่งมาก
2 3ลองเรียกดู
Pony ขาไม่มา Pony
ก็ยังดี เกิดอะไรขึ้นวะมันจะได้มีบางมุมบางช่วงบางตอนที่มันไกลไงเพราะตรงนี้เราก็ใช้พื้นที่ตรงนี้เรา2 ที 3 ทีแล้วไง คอย เก่งมากคอย เก่งมากคอย ก็น่ารักเหมือนเดิมดีว่ะเก่งมากคอย เก่งมากคอย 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 เก่งมากไม่คอย ไม่คอย เก่งมาก คอย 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 คอยคนนี้จ้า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 มันต้องอย่างนี้สิวะลูกมันต้อง4 คูณ 100อย่างนี้สิวะ